หายหายแล้ว ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าลมขอถ่ายวีดีโอก่อนมันนึง อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเคสลูกค้าไอตัวยางเบ้าหัวฉีดมันละลายนะครับ ตัวนี้ Mazda สอง Diesel เนี่ยจะมีแหวนหัวฉีดนะครับ อยู่ด้านล่างที่เป็นแหวนทองแดงนะครับ แล้วก็จะมียางเบ้าหัวฉีดบนยางเบ้าหัวฉีดล่างนะครับ อย่างเคสเนี้ยลูกค้าคือรถวิ่งมาเยอะนะครับ แล้วแหวนหัวฉีด แหวนหัวฉีดมันรั่ว พอมันรั่วเนี่ยไอยางเบ้าหัวฉีดตัวเนี้ยครับ มันละลายนะครับ มันมีตัวบนตัวล่างละลายเสีย แล้วหัวฉีดก็ติดด้วยนี่เห็นไหม เขม่าไอเสียเนี่ยติดหัวฉีดหมดเลยนะครับ แต่ที่ข้อเสียก็คือ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแหวนหัวฉีดตามระยะเวลาอย่างเคสเนี้ยก็คือว่าตัวฝาครอบวาล์วมันละลายไปด้วย เพราะว่าฝาครอบวาล์วมาด้าเป็นพลาสติก นะฮะ นะอันนี้ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงว่า Mazda สอง Diesel เนี่ย ถ้าแหวนหัวฉีดนะครับ พวกชุดยางหัวฉีดบนยางหัวฉีดล่างแหวนหัวฉีด ทองแดงเนี่ยสักประมาณแสนห้าถึงสองแสนนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรอให้มันรั่ว เพราะว่าถ้าเรารอให้มันรั่วเนี่ยบางทีตัวบ่าฝาสูบมันได้รับความเสียหาย แล้วก็ยางหัวฉีดละลายนะครับ ยางฝาวาล์วละลายมันจะเสียหายเยอะ